ไม่ถูกไม่เป็นไรนะ
นาฬิกา
อ่ะไม่ใช่อ่ะบอกมาอะไรคะ
โอเคไม่เป็นไร
คือในกล่องมันคือขิง ขิงไงขมิ้นก็ต้องมีขิงไง
ไอไม่อยากได้
โอเค
ไม่
โอเคโอเค
อยากได้
โอเค อยากให้เขา
ไม่ใช่ก็เราพูดกันบ่อยไงเรื่องขิงอ่ะ
โอเคโอเค
โอเค
งั้นสีที่ห่ออ่ะดูสีที่ห่อ สีที่ห่อ
สีอะไร
อย่าอ๋อโอเคอย่าพูด
สีขาว
ถูกต้อง
ทำไมถึงตอบสีขาว
เพราะหนูคิดว่าน้องไม่น่าจะคิดอะไรซับซ้อนถ้าเราจะให้ขิงหนูมา
เธอไม่ดูตาเขาอ่ะโอเควะโอ้ยเวียนหัว
ไม่หนูแต่หนูดูตาอยู่
รับ
ผ้าอนามัยเหรอ
สารจากเขารับสารจากเขา
ไอ้อุตส่าห์ผูกโบ
เดี๋ยวหยุดไม่ต้องพูดโอ๊ยสายตาดูดี
หมอน
No แค่นี้
ก็หมอนเล็ก
จะเอาให้ได้ใช่ไหมหมอเนี่ย
โอเค
อ่ะรอบสุดท้าย
ๆตุ๊กตา
No
อ่ะไม่เป็นไรเฉลยเลยอะไรคะ
เงิน
เงินอ่ะถือดีๆ
โอ้ยรอดอ่ะ
เฮ้ยล่วงล่วง โอ๊ยยืนถือไว้ก่อนเงินใส่กล่องใช่ไหม
ทอง
No
ชมพู
ชมพู
ทำไมถึงบอกชมพูอ่ะ
เพราะว่า ตาพี่ขมิ้นมันแบบน่ารักอะ
วิบวับวิบวับ
มันแบบอย่างนั้นอะ
ไอ้ผูกโบด้วยนะอยู่ไทยสีโบด้วยสิ
อ่ะย่าไปเอง
สีโบไปคุยกันต่อ
เอาไปคุยกันต่อ